ผมชื่อนายอนุรักษ์ วนาภิวัฒน์ จะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ คือน้ำตกป่าละอู น้ำตกป่าละอูตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ อยู่ทางตอนใต้ของอุทยานแก่งกระจาน ในท้องที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ห่างจากหัวหินประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร ใกล้หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจสาม ห้วยป่าเลา มีความสูง สิบห้า ชั้น ไหลลดหลั่นลงมาเป็นทางยาว ชั้นที่หนึ่งถึงสาม เหมาะสำหรับการเล่นน้ำ เนื่องจากน้ำตกชั้นที่สูงขึ้น ไปต้องปีนไป ไปตามโขดหินสูงชัน น้ำตกที่ชั้นที่สวยที่สุดคือ น้ำตกชั้นที่เจ็ด มีแอ่งน้ำใหญ่อยู่ท่ามกลางป่าร่ม ตกแห่งนี้ยังเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวธรรมชาติ เพราะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งเป็นแหล่งดูนกดูผีเสื้อ ที่ดีแห่งหนึ่งของประเทศ คำว่าละอูเป็นภาษากะเหรี่ยง แปลว่าไผ่ ป่าละอูก็คือป่าไผ่นั่นเอง แต่บางคนเห็นว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยหญ้าเลาที่ออกดอกสีเทามน จึงเรียกบริเวณนี้ในอีกชื่อหนึ่งว่าห้วยป่าเลา จากตัวเมืองหัวหินสามารถใช้เส้นทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่งเก้า ผ่านสี่แยกหนองพลับ แยกบ้านห้วยผึ้ง ไปจนถึงชุมชนบ้านฟ้าประทาน พบสามแยกให้เลี้ยวขวาไปตามเส้นทาง ผ่านแอ่งเก็บน้ำป่าละอู ถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียม จากด่านวิ่งไปตามถนนลาดยาวประมาณ สอง กิโล น้ำตกป่าละอูตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศเงียบสงบ มีน้ำตลอดทั้งปี มีจุดที่สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากบริเวณน้ำตกปกคลุมด้วยป่าทึบ จึงมีฝนตกเกือบทุกวัน ช่วงที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากที่สุดคือระหว่างเดือนสิงหาถึงมีนาคม เพราะจะมีน้ำมาก และฝนเริ่มทิ้งช่วง การเดินทางไม่ลำบากมาก ในฤดูหนาวอุณหภูมิเคยลดต่ำสุดที่ หก องศา น้ำตกชั้นแรกๆเป็นน้ำตกขนาดเล็ก จากชั้นที่ห้าเป็นต้นไปมีขนาดสูงใหญ่ขึ้น นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะชมความงามของน้ำตกถึงบริเวณชั้นเจ็ดเท่านั้น เนื่องจากน้ำตกแต่ละชั้นสูงชัน ต้องปีนไผ่พอควร จากชั้นที่เจ็ดเป็นทางสามแพร่ง หากไปทางขวาจะเป็นน้ำตกคลองปราณ ใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งวัน จึงถึง หากไปทางซ้ายจะเข้าเขตป่าละอู ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของชาวกะลังกะเลียง จากน้ำตกชั้นที่สิบห้าไปอีกไม่ไกลจะถึงเขตพรมแดน ด้วยสภาพธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์ ทำให้น้ำตกป่าละอูเป็นแหล่งสัตว์ป่าหายากจำนวนมาก เช่น ช้างป่า กระทิง เสือดาว เลียงผา เป็นต้น สัตว์ที่พบเห็นได้ง่ายคือชะนีและค่าง นอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่ชอบดูนก ยังสามารถดูนกระหว่างทางไปป่าละอูและบริเวณน้ำตก นกที่พบเห็นได้ เช่น นกขุนแผนหัวแดง นกบ้างรอก นกหัวขวานใหญ่สีเทาครับผู้ใดสนใจอยากสัมผัสบรรยากาศที่สดชื่น ก็สามารถมาเที่ยวชมน้ำตกแห่งนี้ได้นะครับ สำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เจอกับผมใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ